วันนี้เด็กๆ เริ่มต้นบทเรียนด้วยคำถามต่อไปนี้ วันนี้เป็นวันอะไร สีประจำวันคือสีอะไร ภาษาอังกฤษวันพฤหัสบดีคืออะไร เรียนรู้ในหน่วยโรงเรียนที่รัก เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของโรงเรียน สถานที่ภายในโรงเรียน กิจกรรมในโรงเรียน การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดี และการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีในโรงเรียน ทักษะการอ่าน เด็กๆ ฝึกอ่านและท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูก เสริมทักษะการอ่านและทบทวนสระต่างๆ เรียนรู้เพิ่มเติมสระอู ทบทวนตัวเลข Thai และตัวเลขอารบิก การเปรียบเทียบค่าตัวเลขด้วยเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า และเท่ากับ
นี่ทำไม เท่ากับ เท่ากับเท่ากับก็ไม่ยากใช่ไหมเขียนแค่สองขีดใช่ไหม แล้วถ้าหกกับหกล่ะ เท่ากับเท่ากับเท่ากับ